มาต่อกันที่ขาบุญจากต่างประเทศนะคะมากันที่วัดระธรรมกายนางาโ,โนประเทศญี่ปุ่นได้จัดกิจกรรมงานบุญในพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดพระป่ากองบุญขยายวิชาธรรมกายครั้งที่182ค่ะสำหรับพิธีกรรมในภาคเช้าเริ่มในเวลา10นาฬกาสาธุชนพร้อมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกับปะวัตนสูตรตามด้วยพิธีอาร,ราธนาศีลและพิธีกล่าวคำถวายพัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรวัสิดาสากตะกัลยาณมิตรวิชุดามสซึโมโตะเด็กชายโซมะทาิโนและกัลยาณมิตรเกสรอ,อากิบะเป็นผู้นำกล่าวคำถวายจากนั้นเป็นพิธีถวายรัตนบุพภาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแท่นบูชาข้าวพระและพิธีถวายโถบูชาข้าวพระมีกัลยาณมิตรสุดใจเทสุกะเป็นผู้อัญเชิญถวายตามด้วยคณะเจ้าภาพถวายพานดอกไม้ในสหวรระเดือนเกิด ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีตักบาตรเพื่อร่วมสืบสารประเพณีอันดีงามของชาวพุทธพร้อมทั้งร่วมถวายพระทหารเพลแด่พระภิสุสงฆ์เมื่อถึงเวลาสว่างสาธุชนร่วมกันปฏิบัติธรรมตามเสียงของหลวงพ่อธรรมชยโยโดยผ่านช่องทางถ่ายทอดสดจากสถานี GBN ค่ะในภาคบ่ายนะคะเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันตันนันตชัยซึ่งเป็นบุญพิเศษในช่วงเข้าพรรษาโดยมีกัลยาณมิตร สุดสวาทคกสิกะกาลยนมิตรกมลทิ์ทาคามิสวาเป็นประธานเอกในการกดปุ่มแท่นเทียนใจตามโดยพิธีทอดพระป่ากองบุญขยายวิชาธรรมกายทั่วประเทศญี่ปุ่นครั้งที่182โดยมีกาลยนมิตรวสีดาสากตะกาลยนมิตรศรีสวัยกระเกตกาลยนมิตรพัชราชิมิสุเป็นประธานนำกล่าวคำถวายส่วนพิธี กล่าวคำถวายบาทผ้าไตรในโครงการบวชบูชาครูผู้คนพบพิชาธรรมกายมีการณมิตสุนิสาทาเคชิงเงะการณมิตรสุดใจทาเค,คเทสุกะนะคะเป็นประธานนำกล่าวคำถวายด้านการณมิตรวิชุดามัซึโมโตและกาณมิตรพิมพันโจโนเป็นประธานนำกล่าวคำถวายกองบุญปลูกดอกเบญจรัพย์ พร้อมกันนี้ท่านเจ้าภาพได้ร่วมถวายต้นพระป่าถุงทองจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์โอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์นะคะก็ได้เล่าประกัติกธรทมเป็นกำลังใจในการสร้างบริมีด้วยค่ะ